สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอข่าวสารในวงการอนิเมะที่คุณน่าจะสนใจ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาข้างใน ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ เรื่องแรก My Hero Academia ซีซั่น 6 ปล่อยภาพ visual และ PV ของบท Dark Hero ทีวีอนิเมะ My Hero Academia ซีซั่นที่ 6 ที่มีการประกาศฉายทั้งหมด 2 คอ ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้ปล่อยภาพ key visual และ PV ตัวอย่างใหม่ของบท Dark Hero ที่เป็นครึ่งหลังของซีซั่น 6 ออกมาแล้ว โดยบทนี้จะเริ่มฉายตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2023 เป็นต้นไป My Hero Academia เดิมเป็นผลงานมังงะแนวซูเปอร์ฮีโร่ของโฮริโคชิโคเฮที่กำลังตีพิมพ์อยู่ในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2014 โดยปัจจุบันมีทั้งหมด 37 เล่ม และได้รับความนิยมจนมีการทำเป็นฉบับอนิเมะถึง 6 ซีซั่น นอกจากนี้ยังมีฉบับภาพยนตร์อนิเมะถึง 3 เรื่องด้วยกัน สำหรับเรื่องราวของซีซั่นที่ 6 จะเป็นบทที่มีชื่อว่า Tartarus Escapist Arc โดยเนื้อเรื่องจะเริ่มหลังจากสิ้นสุดสงคราม Paranormal Liberation War ที่แสนจะดุเดือด ทางมิโดริยะอิซุคุหรือ Deku ได้ลาออกจากโรงเรียน UA เพื่อไปร่วมทำงานกับ AllMight และเหล่าฮีโร่ท็อป 3 เพื่อขจัดเหล่าวายร้ายให้สิ้นซาก รวมถึงขัดเกลาตัวเอง ให้ใช้พลัง One for All ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อการตัดสินชะตากับ All for One อีกด้วย เรื่องต่อไป KimetsunoYaiba มูฟวี่ภาคใหม่ทำรายได้เปิดตัวกว่า 3,200 ล้านเยน KimetsunoYaiba หรือดาบพิฆาตอสูรที่มีการทำเป็นภาพยนตร์อนิเมะภาคใหม่ ในชื่อภาคว่าอสูรข้าขึ้นรวมพล สู่หมู่บ้านช่างตีดาบ หลังจากที่ฉายที่ญี่ปุ่นไปเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2023 ที่ผ่านมา ก็มีแฟนๆเข้าไปรับชมกันอย่างหนาแน่น จนทำให้รายได้เปิดตัวพุ่งขึ้นไปสูงถึง 3,200 ล้านเยน หรือประมาณ 800 ล้านบาทเลยทีเดียว KimetsunoYaiba เดิมเป็นผลงานแนวดาร์กแฟนตาซีของโกโตเกะโคโยฮารุที่มีการตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2016 ถึงเดือนพฤษภาคม 2020 โดยปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด 23 เล่มด้วยกัน และมีการสร้างเป็นอนิเมะทั้งหมด 3 ซีซั่นด้วยกันครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ครับที่ได้รับความนิยมถล่มทลายไปทั่วโลก และสร้างสถิติต่างๆมากมายเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบใจกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ